สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อเครื่องเขียนหน่อย สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อเครื่องเขียนหน่อยอ่ะ ร้านนี้ได้ยินว่ามีเครื่องเขียนขายไหม มีค่ะอยู่ทางนู้นเลย ขอบคุณนะคะ อุ้ยมีตะกร้าด้วย บริการดีจังเลย โอเค เราจะเอาอะไรดีนะ กระเป๋าเนี่ย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ตะกร้าใส่ไม่ได้เหรอ สงสัยมันใหญ่ไปอ่ะ กระเป๋าดินสอ อันนี้แหละ แล้วก็เครื่องเขียน อันนี้ นี่ ไม้บรรทัดเอาไหม โอเค เอา หนังสือเนี่ยเอาไปด้วยดีกว่า เผื่อต้องใช้เรียน เอาเล่มสีแดงด้วยดีกว่า เอาสีฟ้าดีกว่า ให้สีแดงไม่เอา เก็บใส่ตู้ดีกว่า โอเค กระเป๋าอันนี้น่ารัก เอาไว้ใส่ตังค์ดีกว่า โอเค กี่บาทล่ะคะ ทั้งหมดก็ 600ค่ะ นี่จ้า นี่จ้า โอเค ขอบคุณนะคะ ฮึบ โอเค เอาหนังสือวางไว้ตรงนี้ เรามาจัดกระเป๋าก่อนดีกว่า ตรงนี้เหมือนมีที่นั่งให้จัดด้วยนะเนี่ย เอาใส่กระเป๋าก่อนดีๆเลย อึ๊บ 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 โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ถุงบริจาคไว้นี่เลยแล้วกัน กลับบ้านดีกว่า เราจะถึงบ้านแล้ว อุ๊ย ตอนนี้ 5 โมงแล้วสิ อุ๊ย พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนเช้านี่ เดี๋ยวอาบน้ำกันดีกว่า โอเค ไปอาบน้ำกัน อย่ามองนะ วันนี้อยากใส่ชุดว่ายน้ำอาบน้ำอ่ะ แป๊บนึงนะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเขาก็ต้องให้ใส่ชุดธรรมดาเนาะ อาบน้ำดีกว่า อีชุดว่ายน้ำอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ต่างหูไม่ต้องใส่แล้วกัน อาบน้ำอาบน้ำสบายอีกแล้วนะ โอเค เช็ดหน้าก่อน แล้วก็ไปแต่งตัวเลยใส่ชุดนอน อุ้ยหมอหมีน่ารักจัง หวีผมก่อน ฮึบ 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 โอเค เดี๋ยวต้องไปแต่งตัวแล้วต้องหาอันนี้ทุกวันเลยเหรอเนี่ย มันเขียนไว้อะ โอเคเสร็จแล้ว ถุงเท้าใส่ไหมไม่ใส่เหมือนเดิม โอเค จะใส่ชุดไหนนอนดีนะ กางเกงนอนตัวนี้ แล้วกันเสื้อตัวนี้อุ๊ย กางเกงตัวนี้เสื้อไปตัวไหนดี กางเกง อันนี้ก็ใส่ไปแล้ว เก็บดีกว่า ชุดนอนเอาไปชุดนี้แล้วกัน ใส่สบายแล้วก็ไม่หนาวด้วย ถอดหมวกดีกว่า โอเคถอดสร้อยด้วย โอเค ถอดเครื่องประดับทั้งหลาย ต้องเก็บก่อนไหมนะ เก็บก่อนดีกว่า เก็บกระเป๋า เรียบร้อยเก็บเสื้อ แขวนไว้ที่ชั้นเลย โอเค เก็บเรียบร้อย นอนดีกว่า คอฟฟี่ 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 เช้าวันต่อมา ตอนนี้เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่าวันนี้ต้องไปโรงเรียน ใส่ชุดอาบน้ำก่อน เอ๊เสื้อโอ้ยหยิบไม่ถึงอ่ะถึงละ โอเคเดี๋ยวต้องถอดรองเท้านอนก่อนไหมเนี่ย ไปอาบน้ำก่อนแช่อ่างอยากสบายใจเชียว สบายจังโอเคเสร็จละ อย่ามองนะตอนนี้ขออีกแป๊บเหม็นเหม็นเหม็นอื โอเค เสร็จแล้ว ล้างมือก่อน เช็ดหน้า เสร็จแล้ว โอเค วันนี้จะใส่เสื้อตัวไหนดีนะ ทุกคน ช่วยฉันเลือกเสื้อหน่อยสิอุ้ยอันเป็นตัวนี้ดีไหม น่ารักดีนะ เอาตัวนี้ใช่ไหม โอเคได้เลยโอ๊ย เสื้อหล่น อ่ะได้ละ เสื้อตัวนี้แล้วก็กระโปรงตัวนี้นะเสื้อแขนยาวแบบนี้เลย หมวก เอาเป็นอันไหนดีนะ ต่างหูใส่ดีไหมเนี่ย ต่างหู ใส่ดีไหม ลองอันนี้สิโอเค กระต่ายน่ารักจัง แต่ว่ามันดูมันน่ารักเกินไปอ่ะ แต่งแบบสวยๆหน่อยถ้าเป็นโบอันนี้นะ ไม่เอาอ่ะ เอาอะไรดีนะอุ้ยหมวกอันนี้สวยจังเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปนั่งก่อนฉันต้องไปสั่งข้าวด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย เอากระติกน้ำไปโรงเรียนด้วยดีกว่า โอเค โอเค ต่อไปไปนั่งดีกว่า กระติกน้ำเตรียมแล้วนะเอาใส่น้ำแล้ว ต่อไปโทรสั่งอาหารดีกว่า โอเค โทรเลย แป๊บนึงนะหาเบอร์ก่อน สั่งอะไรดีนะ โอเค ถ่ายรูปก่อนไปโรงเรียนวันแรก โอเคเจอกัน อุ้ย สั่งตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค สวัสดีค่ะ ขอสั่งอาหารหน่อยนะคะสั่งคอนเฟกเลยค่ะ โอเคค่ะ นั่งรอสักพักดีกว่า เมื่อไหร่คอนเฟกจะมานะ ขอให้มาไวๆนะ อุ๊ย มาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ส่งถึงบ้านเลย ไม่ต้องลงไปเอาข้างล่างด้วย อุ๊ย ตกพื้น ทิ้งถังขยะก่อน อุ๊ย ตกพื้นอีกแล้ว ไม่เป็นไร ตกแป๊บเดียว เชื้อโรคไม่ทันก่อน อ๋อ อร่อยจังเลย ไม่เคยได้กินแบบนี้เลยนะเนี่ย โอเค ทุกอย่างมาเรียบร้อยเนาะ งั้นเอาไปนิดหน่อยละกัน เดี๋ยวกลัวใครมาขโมย โอเค พร้อมไปโรงเรียนแล้ว สวัสดีจ้ะคน วันนี้เราจะมาเรียนดนตรีกัน นี่คือเพื่อนใหม่จ้ะ ที่มาอยู่ห้องนี้นะ นี่แอเรีย แนะนำตัวหน่อย สวัสดีทุกคน ฉันชื่อแอเรียนะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวนะจ๊ะ หนูนั่งตรงไหนเหรอคะคุณครู นั่งตรงนี้เลยจ้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอเค เฮ้ย นั่งตรงนี้หล่น นั่งนี่เหรอเนี่ย วิ่งตื่นเต้นจัง โอเคจ้ะ เด็กๆทุกคน ครูจะให้ทุกคนน่ะ ไปจับคู่กันนะ และทำการแสดงดนตรีครูนั่งนี่ นี่ สวัสดีจ้ะ เราคู่กันไหมคิตตี้ ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ฉันชื่อว่าคิตตี้มิว โอเค คิตตี้มิวคู่กันนะ จ้า ใบเตย ฉันขอเล่นกีตาร์นะ ฉันถนัดกีตาร์ โอเค ใบเตยจ๋ามาเร็ว ได้เลยจากคิตตี้มิว ฉันเล่นไวโอลินนะ โอเค นี่เลยกีตาร์ฉันถนัดกีตาร์มาก ว้าวเพราะจัง มาซ้อมกันเถอะ ว้าวเราทำได้ดีเลย ใช่ใช่ใช่ นี่เรนโบว์คู่กับฉันไหม โอเค ฟ้าใสฉันคู่กับเธอเองนะ ขอบคุณเธอเรนโบว์เราทำการแสดงอะไรดี ฉันถนัดเล่นเปียโนและเธอละฟ้าใสฉันถนัด เป่าแตร นี่เลย พอไหม ก็ใช้ได้นะ เราชนะแน่นี่เลยเปียโน ฉันชอบเปียโน โอเค เอ๊ะฉันจะคู่กับใครดีนะ คู่กับแอเรียดีไหมเนี่ย น่าจะได้นะ สวัสดีแอเรีย ฉันชื่อว่าแคนดี้นะ ฉันชอบกินขนมหวานน่ะ เธอคู่กับฉันได้ไหม ได้สิ เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ ใช่ใช่ใช่ฉันยังไม่มีเพื่อนสนิทเลย อ๋อเหรอ เธอเรียนมากี่ปีแล้ว ได้สัก2 เดือนน่ะ ว้าว เธอถนัดอะไร ฉันถนัดตีกลอง ส่วนฉันถนัดร้องเพลงอ่ะ แต่เป็นไง ใช้ได้นะ โอเค มา ฉันขอลองร้องนะ ฉันไม่เคยร้องเพลงมาก่อนอ่ะ โอเค พอไหม พร้อมจ้ะ สวัสดีปีใหม่ให้เราได้เจอกัน ฉันมาโรงเรียนเป็นครั้งแรก มันช่างมีความสุขไหม ก็ไม่รู้แค่ใจมันหวั่นไหว หากใจมันหวั่นไหว ฉันก็ขอแค่ให้ได้เจอ เฮ้ยเด็กๆดูเหมือนตั้งใจกันมากเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดสินแล้วสิ ว่าใครจะชนะ โอเคเด็กๆครูมาแล้วนะ เพราะจัง โอ้ยอย่าข้ามสิ มาเด็กๆฟังครูหน่อย ค่ะค่ะค่ะเก่งมาก อ่ะเด็กๆจ๋าครูจะเริ่มให้เด็กๆทำการแสดงแล้วนะ นะทำกันเลยจ้ะเด็กๆเชิญตามสบายเลยนะ ค่ะ มาเริ่มได้จ้ะเด็กๆค่ะ ใครเริ่มก่อนดีนะ เฮ้ยคิวแล้วสิ ใบเตยโอเคจ้ะคิดที่นิ้ว 3 2 1เริ่ม โอเค เสร็จแล้ว โอเคจะเด็กๆเด็กๆเก่งมากเลยเนาะ โอเค คู่ต่อไปจ้ะ เราค่ะ เอ้ยตก ต้องยืนกัน เลือก เสียงแต้มมาก่อนเนี่ย ไม่นะเอาไปเล่นข้างล่างดีกว่ากลัวตก โอเค ตื้อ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  เพราะจังเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ เก่งมากจ้า คู่สุดท้าย เราต้องสู้นะ จ้า ฉันทำข้างล่างดีกว่า มา เอ๊ะเลยพอไหม พร้อมจ้ะ เราจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันตลอดไป ในวันไหนที่ไม่ได้เจอกัน เราก็ยังมีความใฝ่ฝัน ที่จะไปตามทางคิดของตัวเอง จะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน ไปทางไหนก็จะไป ถึงจะไม่ได้เจอกัน แต่ก็ยังมีความทรงจำที่มี ใน ความจำ โอเค เป็นไงบ้างคะ ถึงน่าจะมาคุณครูจะประกาศผลแล้วนะ คนที่ชนะคือ แอเรีย กับแคนดี้จ้า เย้มาชนะดีใจยัง เย้เย้เย้ ของรางวัลเดี๋ยวครูไปเอาแป๊บนึงนะ ค่ะค่ะค่ะเย้ เย้ คนอื่นที่ไม่ชนะก็ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวครูพาไปเซ็นทรัล ว้าว นี่จะของรางวัลของนักเรียนนะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณครู โอเคจ้ะนักเรียนนั่งที่เลยนะ เดี๋ยวครูจะพาไปหานักศึกษาที่เซ็นทรัลนะ ตอนนี้ตอนบ่ายแล้ว ไปตั้งแถวหน้าห้องจ้า นักเรียนหญิงทั้งหลาย ไปตั้งแถวอยู่กันดีๆนะ ห้ามแตกแถวเหรอ ถ้าแตกแถวเดี๋ยวหากันไม่เจอเนาะ ค่ะ ค่ะ โอเคจ้ะนักเรียน ต่อแถวกันเลยนะ โอเค ต่อแถวกันดีๆนะ ค่ะ โอเค